สวัสดีครับ พบกับนักเขียนตัวอักษรมังกรศิลป์ชาแนลอีกครั้ง คลิปนี้เราไปชมป่าดึกดำบรรพ์กันนะครับ หุบป่าตาด ดินแดนแห่งความลึกลับ หุบป่าตาดตั้งอยู่ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี อยู่ในความดูแลของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำประทุนนะครับ หุบป่าตาดแห่งนี้ น่าจะเคยเป็นถ้ำใหญ่ กาลเวลาทำให้ด้านบนหลังคาของถ้ำพังลงมา เป็นหุบเขาที่อุดมไปด้วยพืชพันธุ์สมัยดึกดำบรรพ์ สวยงามแปลกตา ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงพ่อทองหยด หรือว่าครูสันติธรรมโกศล เจ้าอาวาสวัดถ้ำทอง ปีนเขาเข้าไปดูในหุบเขา เจอต้นตาดขนาดใหญ่ขึ้นมากมาย ซึ่งต้นตาดเป็นต้นไม้สมัยดึกดำบรรพ์นะครับ อีกห้าปีต่อมาจึงได้มีการเจาะเป็นถ้ำให้เดินเข้าหุบป่าตาดได้นะครับ นะครับคือหุบป่าตาดนะครับ ทำสวยงามมาก
มันเดินสะดวกสบาย ถ้ำทางเข้า โอ้ถ้ำไง นะทางเข้าถ้ำนะครับ นู่นเริ่มใช้ไฟฉายแล้วครับ มืดแล้วครับ กี่โมงนะช่วงนี้ห้าโมงเนาะ ห้าโมงเช้า นะบรรยากาศ ยุค ดึกดำบรรพ์เลยครับนี่ นายดูนี่เห็นไหมเนี่ย ดูบรรยากาศนะครับในหุบป่าตาด มืดตึ๊บ มืดตึ๊บ ไฟฉายเรา กำลัง บรรยากาศในถ้ำนะครับ ดีนะเขาปรับดินให้เดินง่าย ไม่ขรุขระมาก
เขาปลาร้าเขายังไม่เปิด ถ้าจะขึ้นไปเขาปลาร้าต้องเดินนำทาง
อืม
เพราะว่ามันมีพยาธิ
โอ้อันตรายว่างั้นเถอะ
ใช่ ตอนนี้เขาก็เลยยังไม่เปิด
บรรยากาศในถ้ำนะครับ สวยงามยิ่งนัก อ่าหินย้อยหินอะไรเนี่ยเออ
ใช่ใช่
เป็นอะไรอ่ะ งานศิลปะ
ถ้าคนไม่ชอบป่า
เป็นงานศิลปะ ที่
เขาจะไม่ชอบมา
อ่ามีค้างคาวด้วย ธรรมชาตินะครับวิจิตรบรรจงมาก เวลาถ่ายรูปนี่มันจะไม่ค่อยเห็นมันมืด มีค้างคาวทั้งนั้นเนี่ยตัวดำๆเป็นหินย้อย
ใส่แมสไปด้วยนะครับ ช่วงผ่านถ้ำอุจจาระแบทแมน
ครับเข้ามาแล้วนะครับ
เฮ้ย อุจจาระค้างคาวกลิ่นแรงมาก
ดูธรรมชาติกัน ดูคุณนายปิดไฟฉายข้างๆหน่อยนะด้านข้าง ไม่ในไฟด้านล่างอ่ะ มันมีไฟล่างอืมปิดด้วย ไม่เปิดไม่เปลืองถ่านทำไมอ่ะเข้าถ้ำอีกค่อยเปิด โอ้ มันเป็นหุบถึงว่าเขาเรียกว่าหุบป่าตาด อ่า สวยงามมากครับ นี่ครับบรรยากาศ ช่วงเที่ยงนะครับ มีหินย้อยครับ รูย้อย สวยงาม
มีที่นี่มีถ้ำกวางด้วยนะครับ
ดูหินเลยครับ ดูเนื้อ
แต่มีคนมาเที่ยวเยอะแล้ว กวางไม่เข้ามานอนในหุบแล้วครับ เหลือแต่ร่องรอยให้เห็น
โอ้โห ยิ่งใหญ่ของถ้ำ ครับผม คุณน้าอย่าไปแหงนใกล้หินจะร่วงใส่ ไปไงเนี่ยมันขึ้นทางไงแม่ เดินทางไงโน้นเหรอ อ๋อ ครับ นายแหม่มเซลฟี่ โอ้โหนี่นี่ นี่ต้นตาดใหญ่มากครับดูใบนี่ยาวเป็นสิบเมตร ต้นที่ใหญ่มาก
และนี่คือต้นมะยมยักษ์นะครับ สูงกว่าตึก ไม่รู้นะว่าสูงเท่าไหร่
ถ้ำนะครับ สวยงามยิ่งนัก
แต่สูงมาก
ต้นไม้ใหญ่มากนะครับ สูงมาก นู่นเนี่ยขึ้นไปมองไม่เห็นนะครับเพราะมันขึ้นไปทะเลไอ้ทะลุไม่ใช่ทะเล ทะลุก้อนเมฆอะครับครับครับ มันขนาดนั้นเลยนะมันไม่ธรรมดา อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเซลฟี่กัน นะคุณนายทั้งสองคนเนี่ย ยังไม่สัมภาษณ์มาจากทางไหน
นี่เดี๋ยวแกมาถ่ายเซลฟี่ให้ฉันด้วย เย้
โอเคนะครับเนี่ยมีการสาธิตวิธีถ่ายรูปกันด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวสองคน โอเคนะครับ ดูนะ นี่ดูท่า ช่างภาพเรา นู่นนางแบบของเรานะครับ โอเคสวยงามยิ่งนักต้นไม้ใหญ่มากนะครับ น่าจะ อายุเป็นหมื่นๆปีครับถ้าให้ผมเดานะ นู่นนู่นนู่น นี่ครับ แล้วก็ ตั้งอยู่บนหินด้วยฮะไม่ใช่ว่า นั่นเนี่ยเห็นหินไหมครับ มันแหงนขึ้นไปไม่ถึงนะครับเพราะมันทะลุขึ้นไปบนฟ้าครับใบยอดมัน นะครับคุณนายยังเซลฟี่กันอยู่ครับ นี่เราจะกลับขากลับนะครับเข้าถ้ำ หอมมาก กลิ่นอุจจาระค้างคาว
วันที่ไป มีสองเมนูให้เลือกทานนะครับ หนึ่งข้าวไข่เจียว สองผัดไทยโบราณ มีกระดาษห่อแล้วใส่เข่งอีกชั้นหนึ่งครับ คล้ายเข่งปลาทูบ้านเรา เท่ดี มีค่าเข้านะครับ คนไทยยี่สิบบาท ต่างชาติสองร้อย หนักเลยฝรั่ง แถมไฟฉายหนึ่งกระบอก คือให้ยืมนะครับ ออกมาต้องคืน
ผู้ชายถือออกไปอยู่ ถือไหวไหม วางของเรา หรือจะไป ดูบรรยากาศอ่า หุบป่าตาดนะครับ เวลาเที่ยงนะครับวันที่สิบสามกรกฎาคมวันจันทร์ที่สิบสามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ค่อยมีคนนะครับ
ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดไลค์
ไม่แดด
แชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
ไม้ใหญ่มาก
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน นักเขียนตัวอักษรมังกรศิลป์ชาแนล สวัสดีครับ